ครับ
แต่ว่าพอ set ที่2แล้วนี่คะแนนนั้นห่างเหลือเกินนะครับ
ครับคะแนนค่อนข้างจะขาดนะครับ
ครับ
ก็ต้องไปวัดกันนะครับระหว่างจันทร์เกษมกับ ศรีสะเกษนะครับว่าทีมใดจะเป็นทีมที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศเพื่อไปเจอที่หนึ่งของสายขอไข่นะครับ
ครับ ก็ในตอนนี้เนี่ยนักกีฬาไทย โดยเฉพาะยิ่ง นักวอลเลย์บอลหญิงเนี่ย มีโปรแกรมแข่งขันที่ชุกมากเลยนะครับ
ครับ
คือหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการแข่งขัน รายการสำคัญนะครับจะไปแข่งขันกัน เหมือนกับ อาเซียนนะครับ โอ้โหตีติดบล็อก คะแนนแรกเป็นของอาแบกครับเสิร์ฟมาลูกนี้ บอลแรกนะครับจากการรับของทางทวีพันธ์ลูกนี้รับไม่ดีครับทวีพันธ์รับบอลมาล้นนะครับบอลล้นเลยทำให้ออนุมาสามารถที่จะ โดดขึ้นไปทิปได้ 2-0 ครับ แต่ว่า ผู้สินเนี่ยเป่าบอกว่าลูกนี้เนี่ยออนุมาได้ฟาวล์นะครับ ตีใส่บล็อกเลยนะครับสนธยา 2-1 เปลี่ยนเอาจรัสพรบรรดาศักดิ์ลงไปครับอนงพรเสิร์ฟ นะครับขึ้นมาตีใส่บล็อกแต่สนธยาครับยังรับได้เซตบอลเร็วนะครับตีติด อีกครั้งหนึ่งครับหัวเสาให้ออนุมาตีใส่บล็อกลูกนี้แต่ว่าตามบอลไม่ทันนะครับพลอยไพลิน 3-1 อนงพรเสิร์ฟต่อนะครับลูกนี้เซตมาสวยมากแต่ว่า คือวันนี้เกาะ ต้องชมเลยนะครับว่าผู้เล่นแดนหน้านะครับของทาง อาแบกในเวลาเกาะเนี่ยเกาะดีมากนะครับบล็อกนี่เกาะได้หมดเลย บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่นะครับลูกนี้ขึ้นมาตีประคองเอาไว้ก่อนนะครับ เซตมาให้สนธยาในช่วงนี้ตีดีหมดเลยครับจาก3 เมตรเนี่ยตีสุดยอดมาก 5-1 ในอนาคตเล่นอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยได้เลยนะครับสนธยา ต้องตีประคองเอาไว้ พรพันธ์ครับให้ออนมาทิปข้ามมาตรงนี้ ผู้เล่น ด้านหลังนะครับของ จันทรเกษมนั้นถอยลงไปเยอะมากครับ เปิดพื้นที่เยอะมาก วันนี้ขึ้นมาตีเอาข้ามไปก่อนนะครับไหลหลังมาตีสวยมากครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ 7-1เลยครับไหลหลังมาสวยมากครับจรัสพร นงพรเสิร์ฟมา บอลแต่ละบอลแต่ละครั้งต้องแก้ตลอดเลยครับลูกนี้เจอบอลเร็วตีไปติดแต่ยังข้ามไปได้ครับ ขึ้นมาตีโค้ง ลูกนี้ ขึ้นไปทิปบอลข้ามนะครับพรพันธ์เกิดปราด 8-1 อนงพร ผู้เล่นหมายเลข8นะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ ต้องช่วยน้องแล้วครับ แต่ว่าเอามาข้ามมาลูกนี้ข้ามมานิดเดียวครับเซตได้ให้ ขึ้นมาตี อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ลงนะครับ ไปไปมามาแล้วนี่ ไม่ยอมไปเล่นเองนะครับ ทางอนงพร 2-8 พลอยไพลินเสิร์ฟมานะครับลูกนี้ ปีนุชแต่น้อยรับได้ลูกนี้ขึ้นมาตีดูครับ คือยิ่งตียิ่งมั่นใจนะครับ
ครับ
สนธยา
ก็ถือว่าได้ระบบการฝึกของโค้ชออสมานี่ ร่างกายค่อนข้างที่จะแข็งแรงขึ้นนะครับ
ครับ คือนักกีฬาไทยเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของการฝึกร่างกายนี่ไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
คือเล่นก็เล่นเลยครับ
เดี๋ยวนี้โค้ชเกียรติพงษ์นั้นได้เอาโอ้โหระบบมาฝึก ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ
ครับ เอามาขึ้นมาตบนะครับตรงนี้ขึ้นมาตีเนี่ยตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตีให้ลงในพื้นที่ที่แบบนี้คู่ต่อสู้นั้นไม่รู้จะรับยังไง
ครับ
13อ้าวล้นครับตัวนี้เอาครับมา เช็ดข้ามมาก่อน
ยังเป็นคะแนนของรัตนบัณฑิตอยู่นะครับ
ครับ
11-3
เพลินจิตวันนี้เพลินเลยครับ
ครับ
ตัวรับอิสระ
ต้องเปลี่ยน
เอา
ผู้เล่นตัวรับอิสระอีกคนหนึ่งนะครับหมายเลข10ลงไปรับแทนนะครับ
วอลเลย์บอลนี่เป็นกีฬาที่เพลินไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเพลินแล้วเนี่ย
เสียสมาธิไม่ได้ครับ
เสีย สมาธิได้คือใน